สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับของ สี่ สหายเทรดเดอร์กันค่ะ เริ่มต้นที่ Time Frame Week เหมือนเดิมนะคะ ใน Time Frame Week แน่นอนว่าทิศทางยังคงออกข้างนะคะ ราคากับ EMA เนี่ยยังคงตามกันไม่ทันเนาะ แล้วก็ EMA ยังคงช้อนอยู่ด้านล่าง บ่งบอกว่าณปัจจุบันยังคงเป็น sideway หรือการพักตัวที่มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อตามทิศทางเดิมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ drop ลงไปดูใน Time Frame ย่อยนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือใน Time Frame Week เนี่ย ราคามาถึงแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะคะ พอ drop ลงมาที่ Time Frame Day นะคะ เราก็จะมาโฟกัสบริเวณสวิงที่ปรับตัวขึ้นมาตรงนี้นะคะ ราคาปรับตัวขึ้นนะคะ เกิดการพักตัวขึ้น พักตัวนะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้น ซึ่งการพักตัวบริเวณนี้ค่ะ ส่วนตัวมองว่าเป็นการพักตัวเดียวกันที่อาจจะเป็นพวก running ต่างๆนะคะ แล้วราคาเขาก็ปรับตัวขึ้นไปด้วยความเป็นเทรนด์ค่อนข้างมากเลยนะคะ แล้วก็ณปัจจุบันตอนนี้ราคาเริ่มที่จะเกิดแท่งเทียนสีแดงลงมานะคะ เพราะฉะนั้นในมุมมองส่วนตัวก็เลยมองว่ามีโอกาสที่ราคาเขาจะเกิดเป็น sideway ของ Time Frame Day อีกหนึ่งชุดแล้วค่อยปรับตัวขึ้น อันนี้เป็นมุมมองแรกนะคะ หรืออีกมุมมองหนึ่งนะคะ ก็คือราคาปรับตัวขึ้นมา แล้วลงมานิดเดียวแล้วปรับตัวขึ้นไปต่อ ซึ่งถ้าเป็นภาพแบบนี้นะคะ ใน Time Frame Day ก็จะต้องปิดเขียววันนี้ แล้วราคาปรับตัวขึ้นไปนะคะ ซึ่งทั้งสองภาพนะคะจะ confirm ได้ด้วยใน Time Frame ที่ย่อยลงไปนะคะ ภาพแรกเนาะถ้าสมมติว่าจะเกิดตรงนี้เนี่ยใน Time Frame เอช หนึ่ง เอช สี่ นะคะ จะต้องเกิดการขัดแย้งกันนะคะ เอช หนึ่ง EMA จะต้องกดตรงกลางแล้วก็กดลงด้านล่างนะคะ แล้วก็ เอช สี่ เนี่ย ราคาอาจจะปรับตัวลงมาถึง EMA ก็ได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะ drop ลงไปดูว่ามันมีโอกาสเกิดภาพนั้นหรือเปล่านะคะ ส่วนถ้าสมมุติว่าเป็นแบบภาพแรกที่ราคาจะปรับตัวขึ้นไปเลยเนี่ยใน Time Frame เอช หนึ่ง เนี่ยอาจจะลงมาแล้วก็ไม่เกิดการขัดแย้งนะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปหรืออาจจะเกิดการขัดแย้งน้อยๆ แล้วปรับตัวขึ้นไปเลย เดี๋ยวเรา drop ลงไปดูกันค่ะ ในปัจจุบันนะคะ Time Frame เอช สี่ เนาะจากเดิมที่เราบอกว่าราคาขึ้นมาแล้วเกิดการพักตัวของ Time Frame Day แล้วราคาปรับตัวขึ้นเนาะพอ drop มาใน Time Frame นี้นะคะ เราจะเห็นชุดของการพักตัวของเขาเกิดขึ้นก็คือราคาขึ้นพักขึ้นพักขึ้นพักขึ้นแล้วก็พัก แล้วก็ปรับตัวขึ้นนะคะ ก็จะเป็นภาพสีดำบริเวณนี้ จะเห็นว่าเขาเกิดการ overlap กันไปมานะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ณปัจจุบันเนี่ยจะเป็นช่วงท้ายช่วงปลายของการเคลื่อนที่ถึงแม้ว่า ราคาเขาจะไม่เกิดสัญญาณคลาสสิกใดก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ณ ปัจจุบันในสวิงสุดท้ายของเขาที่ปรับตัวขึ้นมานะคะ ตอนนี้ราคาเขายังปรับตัวลงมาไม่ถึงกดดีกรี เดี๋ยวขอวัดเอาไว้ก่อน กดดีกรีของเขาคือบริเวณตรงนี้นะคะ สามสิบสามจุดสาม แล้วก็ราคายังไม่เจอชุดของการพักตัวใน time frame H เอ่อ ตรงนี้ที่ปรับตัวขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอตี อี เอ็ม เอ เอช สี่ เอาไว้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใน time frame สี่ ชั่วโมง จริงๆแล้วหน้าเทรด buy ก็ยังคงได้เปรียบ แต่ก็มีโอกาสที่ราคาเขาจะปรับตัวลงมาหา อี เอ็ม เอ เอช สี่ เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าราคาเขาปรับตัวจะปรับตัวลงมาหา อี เอ็ม เอ เอช สี่ จริง ใน time frame เอช หนึ่ง จะต้องเกิดการขัดแย้งนะคะ อาจจะต้องเกิดสัญญาณ hit ไม่ทำ new high ราคาเริ่มออกข้าง แล้วก็อาจจะต้องถึงกดดีกรีแล้วก็มีโอกาสที่ราคาเขาจะปรับตัวลงมาแถวๆนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ ก็อาจจะเกิดเป็นภาพเอ่อ sideway ของ time frame day ที่เราพูดกันไปก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา drop ลงไปดูใน time frame เอช หนึ่ง ค่ะ อ่าใน time frame เอช หนึ่ง นะคะ ก็ยังไม่เกิดการขัดแย้งใดๆเนาะ ทีนี้ราคาปรับตัวขึ้นมานะคะใน time frame เอช หนึ่ง บริเวณนี้ขึ้นนะคะ เกิดการพักตัวแล้วก็ปรับตัวขึ้น ซึ่งสองสวิงสุดท้ายของเขาเนี่ย เกิดสัญญาณ Classic Divergence เรียบร้อยแล้วนะคะ บ่งบอกว่ามีโอกาสเป็นช่วงท้ายหรือว่าช่วงปลายๆของการพักตัวนั่นเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาเขาเกิดสัญญาณฮิตแต่ว่าไม่สามารถทำ New High ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นในอันแรกเลยนะคะ มีโอกาสที่ราคาเขาจะปรับตัวลงมาหา อี เอ็ม เอ เอช หนึ่ง ก่อน แล้วราคาอาจจะปรับตัวดีดขึ้นไปอีกหนึ่งรอบ ไม่หลุด โอ โอ เอ็ม นะคะ แล้วราคาเขาก็ปรับตัวลงอย่างนี้ ปึ้ง ปึ้งนะคะ แล้วลงมาหา time frame อี เอ็ม เอ เอช สี่ อย่างนี้ แล้ว อี เอ็ม เอ เขาก็จะเปลี่ยนจะเป็นช้อนอยู่ด้านล่างเป็นตัดแล้วก็กดลงอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นมุมมองแรกถ้าจะเกิดกรณีเป็นภาพ sideway ของ time frame day กับอีกมุมมองหนึ่งนะคะที่มองว่าใน time frame day เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปเลยนะคะ ก็คือใน time frame เอช หนึ่ง เองราคาอาจจะเกิดการเป็น sideway แน่นอนว่าณปัจจุบันออกข้างแล้วเป็น sideway เรียบร้อยแล้ว แต่ อี เอ็ม เอ ยังคงช้อนอยู่ด้านล่างนะคะ นี่ เพราะฉะนั้นนะคะมีโอกาสจะเกิดภาพนี้เช่นเดียวกัน ราคาปรับตัวลงมาเนาะ hit ไม่ทำ new high ปรับตัวลง เกิดการพักตัวย่อยๆ ที่มีขนาดเล็กกว่าก่อนหน้าตรงนี้ แล้วปรับตัวลงมาหาตรงนี้แถวแถว อี เอ็ม เอ ของ time frame เอช หนึ่ง นี้ค่ะ แล้วราคาเกิดสัญญาณ hit ไม่ทำ new low หรือว่าสามารถทำลายฝั่งซ้ายมือตรงนี้ไปได้นะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปตรงอย่างนี้ อี เอ็ม เอ จากเดิมที่ช้อนอยู่ด้านล่างก็อาจจะมีแบบมาแตะๆแล้วก็กดขึ้นไปเอ่อช้อนอยู่ด้านล่างปรับตัวขึ้นไปต่อ ถ้าเป็นเกิดภาพนี้ค่ะ ก็มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นไป New High เช่นเดียวกัน เพราะว่าขนาดการพักตัวของเขานะคะ ก็ยังคงพอๆกันกับด้านล่าง อย่างนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้มีทั้งสองภาพเลยทั้งหน้า Buy แล้วก็หน้า Sell ก็มารอดูกันแล้วกันค่ะว่าจะเกิดภาพไหนก่อน ถ้าเกิดว่าราคาไม่สามารถปิดต่ำกว่า อี เอ็ม เอ เอช หนึ่ง ได้ส่วนตัวก็จะยังไม่ sell แต่ถ้าราคาสามารถปิดต่ำกว่า อี เอ็ม เอ เอช หนึ่ง ได้จะ sell ลงมาหา อี เอ็ม เอ เอช สี่ หรือว่าแนวรับถัดไปแถวๆนี้นะคะ ก็เป็นมุมมองส่วนตัวของทางเราแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ inbox เข้ามาก็ได้นะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย